โชคชะตาและความผูกพันเชื่อมโยงพวกคุณไว้ค่ะ ด้วยไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ พวกคุณคือโชคชะตาของกันและกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไพ่ Two of Cups ค่ะ เป็นไพ่คู่รักค่ะที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้แปลกๆนะ เป็นลักษณะอย่างเช่น การที่ไม่ต้องพูดคุยกันเป็นระยะเวลานาน แต่ก็ยังสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกสื่อถึงกันได้อยู่เสมออย่างเงี้ยค่ะ และปรากฏไพ่ The Devil ข้างล่างนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงความเชื่อมโยง ความหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันค่ะ สะท้อนความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งคุณและเขา มีความต้องการกันและกัน มีความคะนึงหาหลงใหลในความเป็นกันและกันนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตานะคะ กลิ่นน้ำหอมนะคะ เสียง วิธีการพูดนะคะที่ดีต่อใจ การสัมผัสที่นิ่มนวล ประสบการณ์ต่างๆ ที่พวกคุณร่วมกันนะคะ มันตราตรึง และทำให้คะนึงหา ทำให้หลงใหล ทำให้เรียกร้องหากันอยู่ตลอดเวลา เป็นความรู้สึกแบบนั้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไพ่ Four of Wands สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้อยู่ที่ใต้สำรับที่โชว์ให้เห็นในต้นคลิปนะคะ Four of Wands เนี่ยปรากฏขึ้นมาคู่กับ The Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคชะตาค่ะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ว่าพวกคุณอาจจะเป็นคู่รัก Twin Flame ได้นะคะ นอกจากจะเป็นคู่รัก Twin Flame ได้ พวกคุณอาจจะเป็นคู่รักในอดีตชาติได้ พวกคุณอาจจะเป็นคู่ soulmate ได้นะคะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ จะมีพลังงานของคุณค่ะ เป็นไพ่ Strength นะคะ อยู่ตรงนี้ มีพลังงานจากไพ่ Eight of Coins นะคะ แปดเหรียญ Nine of Wands นะคะ เก้าไม้ค่ะ ไพ่ทั้งสามใบนี้สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ของคุณในตอนนี้นะคะ ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ strength ค่ะ เข้มแข็ง แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว ฉลาดค่ะ มีความ fierce นะคะ มีความอ่อนโยน fierce ดึงดูดใจ มีความมีเสน่ห์ มีความเก่งกาจ มีความอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ ไพ่แปดเหรียญตรงนี้นะคะ คุณกำลังมุมานะ มีพลังงาน มี passion ในการขลุกอยู่กับงานมากๆเลยค่ะในตอนนี้ ไพ่เก้าไม้ตรงนี้นะคะ บอกสถานการณ์ความรู้สึกของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะว่า คุณเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์มามากแล้ว ถึงขั้นอาจจะตัดขาดความสัมพันธ์นี้ได้เลยค่ะ สถานการณ์ความรู้สึกอยากจะเดินทางไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในฝั่งของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะล่อแร่แล้วค่ะ คุณแลว่าอยากจะทำงานนะคะ คุณอยากจะมีความเข้มแข็งด้วยตัวเอง คุณมุมานะสร้างตัวตน สร้างตัวเอง สร้างงาน สร้างเงินของตัวเอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ คุณเข้มแข็งนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยหนักเกินไปสำหรับคุณนะคะในครั้งนี้ ในขณะที่พลังงานหน้าไพ่ในฝั่งของเขานะคะ ปรากฏเป็นไพ่ Temperance ค่ะ Six of Cups ค่ะ King of Cups ค่ะ Two of Cups ค่ะ Knight of Wands, The Devil, Ace of Coins, Two of Coins ค่ะ ค่อนข้างจะเป็นพลังงานในฝั่งของเขาซะส่วนมากนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานของเขาในช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เขา คะนึงหาคุณมากๆเลยนะคะ เขาปรับเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะไพ่สองเหรียญตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ Infinity พวกคุณมีสายใยที่เชื่อมโยงกันไว้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณนะคะทำให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนจากคนที่อาจจะเคย toxic ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นคนที่มีพฤติกรรมความคิดการปฏิบัติที่ดีมากขึ้นค่ะ เขารู้แล้วค่ะว่าจะต้องปฏิบัติยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่บอกว่าเขารู้แล้วเนี่ย เพราะว่าไพ่ King of Cup ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ King of Cup นี่เป็นพลังงานไพ่ของคนที่รู้ดีค่ะว่าจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาไปขบคิดมาแล้ว จนกลายเป็นราชาแห่งคนที่เข้าอกเข้าใจ ความรู้สึกของตัวเองและความรู้สึกของคนอื่น หากเรื่องราวที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ในตอนนี้ การที่เขาไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาครั้งก่อนหน้า เขาใช้เวลาในการขบคิด และพัฒนาตัวเอง จนเขากลายเป็นราชาแห่งถ้วย เขาคือคนที่รู้ดีแล้วค่ะ ว่าจะจัดการว่าจะปฏิบัติกับคนรักอย่างไร เมื่อไพ่ Ace of Coin ปรากฏตรงนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ ที่เป็นคนเก่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ด้วยความที่เขาปรารถนาในคุณมากๆค่ะ คุณเองก็โหยหาเขาเช่นกัน เขารู้ดี และเขามีความสัมพันธ์ ความผูกพันกับคุณและคะนึงหาคุณมากๆค่ะ คุณคือเจ้าของหัวใจเขา คนที่เขารู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดเวลา เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ และอีกนัยหนึ่งนะคะไพ่ Four of Wands สี่ไม้ เป็นลักษณะของการที่เขาจะกลับเข้ามาดำเนินต่อในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งค่ะ เป็นในลักษณะของความพูดคุยที่มากขึ้น ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เนื่องจากจะมีการปฏิสัมพันธ์และพูดคุยทำความเข้าใจ ที่เปิดเผยต่อกันได้มากขึ้นค่ะ และนี่คือเรื่องราวของโชคชะตาและความผูกพันที่เชื่อมโยงพวกคุณไว้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้รับเอาแต่พลังงานที่ดีๆไป ที่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกลับฝั่งได้ The Angel Rain Tarot สวัสดีค่ะ